5 สิ่งจำเป็น เหล่าคนขับรถต้องพกติดท้ายรถไว้ ปลอดภัยแน่นอน 1. ป้องกันอุบัติเหตุตอนรถเสีย ด้วยกรวยจราจร EVA เป็นที่นิยม และสามารถพกติดท้ายรถได้ เหมาะสำหรับแบ่งเลนจราจร หรือใช้กั้นเขตพื้นที่ต่างๆ ได้ดี 2. รถเสียหยิบมาใช้ได้ทุกเมื่อ แถมพกพาไปได้ทุกที่ เหมาะสำหรับรถขนาดเล็ก หรือคนที่อยากประหยัดพื้นที่ในการจัดเก็บ ในกรณีรถเสีย สามารถหยิบนำออกมาตั้งวางไว้ได้เลย และยังมีไฟกระพริบ LED ทำให้เห็นได้ชัดเจนขึ้นจากระยะไกล 3. ยิ่งดึกยิ่งน่ากลัว ปลอดภัยไปตลอดเวลาด้วยกระบองไฟฉุกเฉิน ในยามที่รถเสียเวลากลางคืน ถ้ามีเจ้ากระบองไฟจราจรไว้อุ่นใจแน่นอน เหมาะกับพกไว้ในรถเพื่อใช้ยามฉุกเฉินได้ตลอดเวลา เพราะทำงานได้หลายฟังก์ชันได้แก่ ไฟกระพริบ ไฟฉาย เสียงหวอ ค้อนทุบกระจก 4. ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนด้วยป้ายสามเหลี่ยมสะท้อนแสง นิยมใช้ตั้งบริเวณท้ายรถเวลารถเสียบนท้องถนน ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุชนท้ายรถเรา 5. มีไว้เมื่อไหร่อุ่นใจทุกเมื่อ กับไฟไซเรน LED สามารถใช้ติดบนหลังคารถ หรือจุดต่างๆของรถได้ มีไว้ใช้เวลารถเสีย เพื่อแจ้งเตือนให้ระวังอุบัติเหตุ ไม่ให้รถคันอื่นชนท้ายรถ และเมื่อทุกคนได้ตระหนักถึงความปลอดภัย อุบัติเหตุก็จะไม่มีทางเกิดขึ้น อุปกรณ์จราจรจำเป็นสำหรับในอาคารจอดรถ จะมีอะไรบ้าง 1. กรวยจราจรนำมาใช้ในกรณีที่ต้องการกั้นพื้นที่จอดรถชั่วคราว หรือที่จอดเฉพาะที่ต้องการล็อกไว้ ก็สามารถนำกรวยจราจรมาช่วยได้ 2. เสาจราจรแบบยืดหยุ่นได้ ใช้สำหรับกั้นเขต ป้องกันการเข้าถึงพื้นที่ในเขตที่กำหนดทั้งในและนอกอาคาร 3. แผงกั้นจราจร ใช้สำหรับกีดขวางไม่ให้เข้าในพื้นที่ เนื่องจากจำกัดไว้ หรือในพื้นที่นั้นกำลังซ่อมแซม หรือมีอุบัติเหตุ 4. ยางชะลอความเร็ว จะเป็นการช่วยลดความเร็วของรถยนต์ที่วิ่งในอาคารได้ และช่วยให้ไม่เกิดอุบัติเหตุในอาคารอีกด้วย สนใจสินค้าติดต่อเราได้ที่ Line @trafficthai ปลอดภัยหายห่วง